วันนี้เกลลี่กับพี่ใหม่มาเปลี่ยนสียางฟัน แต่ตอนนี้รอคิวก่อนนะคะ ระหว่างรอเดี๋ยวเราจะไปเดินดูตลาด อุ้ยนี่บาร์บีคิว บาร์บีคิวน่าทานมาก แดทุกคน ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดกันใช่ไหมคะ วันนี้เกลลี่กับพี่ใหม่มาเปลี่ยนสียางฟัน แต่ตอนนี้รอคิวก่อนนะคะ ระหว่างรอเดี๋ยวเราจะไปเดินดูตลาด โอเคปะไปกันเลยค่ะ วันนี้เขามีตลาดเล็กๆ หน้าคลินิกทำฟันด้วยนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันเลย ไปค่ะทุกคนมาถึงตลาดนัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินด้วย
คนค่อนข้างเยอะนะ
คนอาจจะไม่เยอะรู้แต่ว่าเขาแบบจัดซอยแคบนิดนึงเนาะอุ้ยนี่บาร์บีคิว บาร์บีคิวน่าทานมาก โอ้ยอยากกินมะม่วง พี่ใหม่เข็ดฟันอยู่นะ ไปค่ะเราจะเปลี่ยนสียางอยู่นะเพิ่งกินมะม่วงอ่ะ <laughs> ไปไปไป <laughs> ไปค่ะทุกคนเดินมาถึงนี่แล้วพี่ใหม่มีหมูสะเต๊ะพี่ใหม่ชอบด้วยนะกินปะ กินเปล่า
ไม่อยากกินอ่ะ
อ๋อไม่อยากกิน
อยากกินทุเรียนไม่ใช่
นี่เราเจอนี้เราจะซื้ออันนี้ไม่เกดอยากกินไม่เกดอยากกิน ไก่เทริยากิ กินไหมพี่ใหม่
กินหมดแล้วแกรู้สิเอาไม้หนึ่งเอาไม้หนึ่ง
โอเค
นี่ได้แล้ว
ไปต่อไปค่ะเราไปเดินอีกโซนหนึ่งกันนะคะทุกคนตอนนี้คนเยอะมาก และแล้วคุณใหม่จังเขาก็จะไปซื้อมะม่วงที่เขาอยากกินนะทุกคน ไป ไม่
เท่าไหร่คะ
20 บาทก็โอนนะทุกคน <laughs> นี่ทุกคนเรามาซื้อบาร์บีคิว ไม้ละ15 บาทนะทุกคน เฮ้แดทุกคนนี่ไก่ทอดได้มาแล้ว
ดมก่อน
ดมก่อนหอมหอมหอมเฮ้แดทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะเราได้อะไรบ้าง
ให้แดนทุกคน
<laughs> อันนี้บาร์บีคิว
โอ้พี่ไม่กินน้ำทีนึงจะหมดเลย
มะม่วง เอาต้องให้พี่ใหม่ไปซื้อให้พี่ใหม่ไปซื้อคืน
ไก่ทอริยากิ
อ๋อไก่เทริยากิแล้วก็ข้าวไก่ทอด
ไก่ทอด โอ้ไม่ลืมอันนี้หรือเปล่า
บอกไปแล้วอันแรกเลย
มะม่วงยำ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ไปตลาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะไปทำฟันกันนะทุกคน
มันคืออะไรอ่ะ ทำไมมะม่วงใส่
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า
บายบาย